สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ วันนี้ คนชอบพระก็จะมาดูเรื่องพระมาเรียนรู้มาศึกษา แต่ สิ่งสำคัญที่สุดนะ ถ้าเรารู้วิธีการผลิต เราจะสามารถจำแนกแยกแยะได้ว่าในแต่ละยุคสมัยนั้นมีการสร้างพระแบบไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราอยากจะให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้ จดจำก็คือว่าพระที่สร้างหลังปี สองพันห้าร้อย นั้นน่ะกระบวนการผลิตไม่เหมือนกับพระที่สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย เพราะเครื่องไม้เครื่องมือความต้องการในการเป็นผู้สร้าง ก็คือว่าหลัง สองพันห้าร้อย เนี่ยโดยเฉพาะช่วง สองพันห้าร้อยสิบ กว่าๆเป็นต้นไปเนี่ย วัดต่างๆที่มีเกจิอาจารย์ ชื่อดังนะครับ ถูกเทคโอเวอร์ เรียกว่ามีขบวนการนักสร้างพระนะครับได้เข้าไปติดต่อ เพื่อที่จะขอจัดสร้าง ดังนั้นมันก็เลยเป็นที่มาของ พระ ในวัดกับพระนอกวัด หมายถึงอะไรพระที่วัดสร้างเองกับพระที่มีคนไปขอสร้างใช่ไหมครับ อย่างที่เรา รับรู้กันได้เลยก็คือว่าเรื่องของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ มี organizer คือ ท่านชินพร สุขสถิตใช่ไหมได้เข้าไปติดต่อขอสร้างพระที่วัด ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แล้วท่านเองเนี่ยก็ได้ ปวารณาตัวเองเลยว่าตัวเองนี่เป็นลูกศิษย์ครอบครูเป็นผู้ที่สร้างพระกิ่งชินบัญชร เป็นครั้งแรกของวัดละหารไร่ ครับอ่าสวัสดีครับท่านจุกหลานอาชาย อันนั้นคือหนึ่งตัวอย่าง และตัวอย่างที่สองที่ยังเป็น Talk of the Town ก็คือ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่เป็นบล็อกวัด นะครับซึ่งหลวงพ่อจงอ่าพระลูกวัดเนี่ยนะอดีตเจ้าของโรงสีนะที่ ไปบวชแล้วก็เป็นพระลูกวัดของวัดกาหลงเนี่ยได้สร้างพระชุดหนึ่งขึ้นมา เพื่อให้หลวงพ่อสุดได้เอาไปแจก เพราะในปี หนึ่งเจ็ด นั้น มี organizer เข้าไปขอสร้างพระที่วัด วัดกาหลงกับหลวงพ่อสุดเช่นกันเห็นไหมว่า วิวัฒนาการหรือเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเริ่มชัด ถ้อยชัดคำเอ่อท่านนนท์ ฝึกดูครับ ผม สอนวิธีจับปลาให้ท่าน แต่ท่านต้องหากินเอาเองหาปลากินเอาเอง เพราะว่าการที่จะดูพระ มันต้องดูที่ กระบวนการผลิตแล้วก็ดูที่ของจริง นะครับการที่เอาพระมาดูภาพเฉยๆเนี่ยมันมันได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะรู้ได้แค่ รูปร่างลักษณะแต่เราไม่สามารถจะ จำแนกได้ว่าเนื้อหาความเก่ามันขนาดไหนใช่ไหมและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า พระ ที่เก่าโบราณ มีน้อยชำรุดสูญหาย แต่เป็นพระยอดนิยมในอดีต คือพระกุต่างๆบรรดาเกจิอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยที่ได้ร่ำเรียนและได้ทราบพุทธคุณของ วัตถุมงคลพระเครื่องเครื่องรางของขลังในอดีตเนี่ย ก็เอามาล้อพิมพ์ เพื่อที่จะ อนุรักษ์ ให้ยังคงอยู่ให้เราได้จดจำว่า ยังมีพระพิมพ์อย่างนู้นอย่างนี้ให้เราได้จดจำใช่ไหมอย่างสำนักพุทธประทีปเนี่ยได้สร้างพระเนื้อชินขึ้นมา ซึ่ง เป็นชินเขียวชินกรอบชินอะไรเนี่ยที่เราจะเห็นว่าเป็นพระองค์เล็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีเลี่ยม ทองเหลือง ใช่ไหมไอ้นั้นเล็กๆอย่างนั้นอ่ะเราจะสามารถแยกได้ว่า เนื้อหากระบวนการผลิตมันผิดยุค มันไม่ใช่ยุคเมื่อ หกร้อยปีหรือพันปี แต่ สิ่งที่เราจะสามารถจำแนกแยกแยะความเป็นพระแท้ได้เราก็ต้องหา วัสดุเทียบเคียงใช่ไหมที่เรารู้อายุ อย่างตะกั่วก่อนปี สองพันห้าร้อย ใช่ไหมเพื่อที่จะเทียบเนื้อชินไอเนื้อชินจริงๆอ่ะมันไม่มีอยู่ในสารระบบหรอก มันเป็นเนื้อตะกั่วหรือเนื้อดีบุกที่ผสมโลหะอื่นๆเข้าไปใช่ไหมครับเหมือนเหรียญของรัชกาลที่แปดน่ะที่เป็นเหรียญตะกั่ว ไอ้นั้นน่ะก็จะเรียกว่าเป็นเหรียญเนื้อชินเหมือนกัน ใช่ไหมแต่ทีนี้ว่าอัตราส่วนผสมของโลหะ มันจะมีตะกั่วมีดีบุกหรือว่ามีทองแดงเท่าไหร่ ใช่ไหมเราก็ไปพิจารณากันว่าลักษณะของกายภาพที่เขาออกเป็นสนิมเขียวสนิมแดงหรือสนิมลูกว่าอะไรเนี่ย เห็นไหมมันเกิดจากการเวลาที่ทำให้ พระกุเนื้อชินต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงบางบางครั้งนี่เราได้ยินนะว่า โอ้เนื้อชินเงิน สนิมเขียวอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม ทีเนี้ย เราแยกไม่ออกว่า แท้เป็นยังไงเพราะเราไม่รู้จะเริ่มต้นจากอะไรใช่ไหมก็อย่างที่บอก หาพระที่เรารู้ปีพศอย่างเช่นยี่สิบห้าพุทธศตวรรษน่ะที่เป็นเนื้อตะกั่วเอามาเทียบดูว่าพระ ปี สองพันห้าร้อย นะ เนื้อหาความแวววาวหรือว่าการผลิตเนี่ยมันเป็นการผลิตแบบ อุตสาหกรรมละ เพราะว่ายี่สิบห้าพุทธศตวรรษเนี่ยจำนวนสร้างนี่เป็นล้านล้านองค์ ใช่ไหม ย้อนกลับไปเมื่อประมาณห้าปีหกปีก่อนยังไม่มีเก๊แต่ปัจจุบันเนี่ย พระยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเนี่ยมีเก๊มากแล้วนะครับแต่คนที่ไม่รู้ก็ก็ยังไม่รู้อยู่เพราะว่าไม่คิดจะเรียนรู้ ดังนั้นอย่างวันนี้เนี่ย ที่ผมบอกว่าวิธีการผลิตมันจะทำให้เราสามารถจำแนกแยกแยะได้นั้น เรามาดู ว่า เนี่ยกล่องแท้ แต่พระข้างในจะแท้หรือเปล่า ใช่ไหม อ่า ถ้า เรามีพระที่อยู่ในกล่องแบบนี้ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นชุดที่ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเนื้อดิน นะครับ เห็นไหม นี่เป็นเนื้อดิน แบบนี้ เราเทียบกับอะไรเราเทียบกับพระของหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวได้เลยว่าเนื้อดินยี่สิบห้าพุทธศตวรรษหรือปีสองพันห้าร้อยเนี่ย กับหลวงของของหลวงพ่อขอมปีสองพันห้าร้อยห้าเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกัน นะครับ เออกระบวนการผลิตมัน มันเหมือนกัน นะ อ่าแต่ ถ้าเป็นพระของ อย่างเนี้ย ด้านหลังมีพิมพ์สามง่ามอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะรู้ไหมว่าของที่ไหนเป็นพระช่วงปีอะไร เห็นไหม ถ้าเราดูตาเปล่าเนี่ยเราเทียบดูเนี่ยเราจะรู้รู้ไหมว่าอะไรเก่ากว่ากัน เห็นไหม อ่าโอเคนะ กระบวนการผลิตจะสำคัญและเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟหน่อยนึง อ่าลูกๆมาเฝ้า <laughs> นี่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูว่ายี่สิบห้าพุทธศตวรรษกระบวนการผลิตเนี่ย เพื่อนๆดูนะ เขามีการผลิตแบบใช้เครื่องมือทันสมัยเข้ามาแล้ว เห็นไหม มีการ เอาเอาดินเนี่ยนะเข้าแม่พิมพ์แล้วก็ปั๊มออกมา ใช่ไหมกด ใช้แรงกดเนี่ยดังนั้นผนัง เรียบตึงนะครับแล้ว เห็นเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยนะ เนี่ย แล้วดูอักขระยันต์พวกเนี้ย มันเกิดจาก แม่พิมพ์ตัวที่สอง ใช่ไหมด้านหลังเนี่ยคือแม่พิมพ์ตัวแรกอยู่ด้านหน้าใช่ไหมเขาเอาดินกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ ใช้เครื่องกดทับเข้าไปอีกทีหนึ่ง เห็นไหม ด้วยกระบวนการผลิตแบบโรงงานเนี่ยมันจึงทำให้ได้พระจำนวนมากๆแล้วทีนี้ เพื่อนๆดูนะว่า เนื้อ เนื้อดินแบบนี้ นะนี่คือเนื้อดินปี สองพันห้าร้อย เราค่อยๆศึกษานะครับแล้วดูกระบวนการผลิตเห็นไหมว่า กระบวนการผลิตยุคใหม่ ความเรียบตึงที่ปรากฏ แบบนี้ใช่ไหม อ่า การออกแบบแม่พิมพ์ สวยงามใช่ไหมเรียบร้อยคมชัด อ่า แล้วทีนี้ พอมาดู นี่คือ หลวงพ่อเต๋นะครับหลวงพ่อเต๋คงทอง ลักษณะเนื้อดินแบบนี้ เพื่อนๆนึกถึงอะไร นะครับ เพื่อนๆนึกถึงอะไร เนื้อดินแบบนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูเทียบกับ บ้านกลางองค์นี้ บ้านกลางองค์นี้อายุสี่ร้อยปี นะครับแต่หลวงพ่อเต๋ นี่ก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับอ่าเราเราดูความแตกต่าง ความละเอียดของดินนี่คือบ้านกลางเนื้อละเอียดเห็นไหม กระบวนการผลิตแบบ โบราณนะนะ นะ เนื้อดินเป็นแบบนี้ แล้วเพื่อนๆดูว่าของหลวงพ่อเต๋ เป็นลักษณะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้นี่คือ เนื้อศิลาแลง นะครับนี่ลักษณะของเนื้อศิลาแลงจะเป็นแบบนี้นะครับ สวัสดีครับท่านรัชจิโรธเออวันนี้ได้เห็นคอมเมนต์ด้วย นี่ นี่คือลักษณะของเนื้อศิลาแลงนะฮะการผสมพระแล้วก็การทำพระ นี่ เป็นกระบวนการผลิตแบบยุคโบราณที่ใช้ศิลาแลงในการสร้าง เนี่ย เราก็จะเห็นว่า เห็นไหม ถ้าเราถ้าเราเคยจำได้นะมีภาพจำว่าไอ้ศิลาแลงที่อยู่ตาม อุทยานประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ยนะตามกำแพงตามพื้นดินเนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นรูพรุนแบบนี้ นะแล้ว เขาก็จะมีการ ทาทับใช่ไหมทาทับพื้นทาทับให้มันเรียบเอ่อเหมือนกับการก่ออิฐโบกปูนอย่างนั้นน่ะ เห็นไหม นี่ เหมือนกันเห็นไหมลักษณะที่จะที่เห็นชัดๆคือด้านหลังเนี่ย เพื่อนเห็นไหมว่า เนี่ย ด้านหลังเนี่ยมันมัน มันเหมือนกับศิลาแรงเลยใช่ไหม เห็นไหม อ่า เนี่ยสี่ร้อยปีแต่ของหลวงพ่อเต๋ หลวงพ่อเต๋นี่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ หรือ เก้าสิบ นะครับเห็นไหมว่า มันเหมือนกับว่า มีการทานะครับทาเคลือบ อ่า แล้วทีนี้สิ่งสำคัญที่ ทำให้เราดูว่าขุนแผนบ้านกลางดูง่ายก็คือว่า เห็นไหมว่าเนื้อดินอายุเป็น ร้อยปีเนี่ย เขาจะมีการแบ่งเป็นชั้นๆนะครับซึ่ง วัดอะไรนะ ผมจำชื่ออะไร จำชื่อไม่ได้ก็ก็เป็นพระเนื้อดินเนื้อศิลาแรงนี่แหละ นะ วัดกุช่ายใช่ไหมเออกุวัดกุช่ายก็จะมีลักษณะเด่นๆแบบนี้แหละ เพราะว่าวัดกุช่ายก็มีอายุพอๆกันแต่ ค่านิยมในการเล่นหาสะสมเนี่ยมันต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะไปหาพระของวัดกุช่าย มาเทียบดูได้ เห็นไหมว่าสิ่งหนึ่งที่เราจำได้ติดตาติดใจนั้นก็คือ ร่องรอยของเขาเนี่ยการเกิดชั้นๆแบบนี้ นะครับมันเหมือนกับการเกิดของ อิฐและอิฐที่เกิดจากศิลาแรง ครับ วัดกระช่ายใช่ครับวัดกระช่ายวัดวัดกูช่ายวัดกระช่ายเนี่ยเป็นศิลาแรงครับ พระเก่าพระโบราณเนี่ยที่เป็นเนื้อดินอย่างที่เราเคยเรียนรู้มาเนี่ย ความจริงแล้วเนี่ยเขาทำจากศิลาแรงทั้งนั้นแหละครับนะครับไอ้พวกที่สลักฝาผนังอะไรเนี่ยก็เป็นศิลาแรงขึ้นรูปนะครับ เห็นไหม ไอ้ชั้นแบบนี้เนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เราเห็นถึงความแตกต่างเห็นไหมว่านี่คือกระบวนการผลิตที่ สี่ร้อย ปี นะครับ แต่ทีนี้ ด้วยความที่เรามีเศษ หม้อ นะครับเศษหม้อเมื่อพันปีที่แล้วเนี่ย เห็นไหมเราก็จะเห็นว่า นี่คือลักษณะของ ความละเอียด ใช่ไหมนี่คือดินละเอียดที่เขาเอามา ปั้น ขึ้นรูปเป็นหม้อนะครับเป็นไห เป็นโอ่งเป็น อะไรก็แล้วแต่ภาชนะที่ มีใช้ก่อนที่จะแปรรูปมาเป็นพระเครื่อง ถูกต้องครับท่านรัตติโรจน์ พระเนื้อศิลาแรงจะมีน้ำหนักครับ อ่าเห็นไหม แล้วทีนี้ ไอ้ด้วยความที่ว่าขุนแผนเนี่ยนะ เขาก็จะมีทั้งเนื้อ ละเอียด และเนื้อหยาบใช่ไหม เห็นไหมดังนั้นสิ่งที่เราสามารถจะจำแนกแยกแยะได้ก็คือว่าประสบการณ์จากการเรียนรู้ นี่ไง นี่คือเนื้อละเอียด ถ้าเราเทียบอยู่กับ เนี่ย เห็นไหม เราก็จะพอจำแนกได้ใช่ไหม ว่าเนื้อหาความเก่าของเขาแบบนี้ ประมาณเนี้ย เนี่ย นี่แหละศึกษาบ่อยๆแล้วเราจะเข้าใจแล้วทีนี้ก็คือว่า สิ่งที่ผมได้เรียนให้เพื่อนๆทราบถึงเรื่องของ พระของหลวงพ่ออั้นวัดพญาตเนี่ย ว่า เป็น พระที่สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับ เพื่อนๆ เทียบเนื้อแล้วใช่ไหม อ่าเทียบเนื้อแล้วเห็นนะ เห็นไหมว่า องค์นี้จะไม่เข้าพวก เนี้ยจะใหม่กว่า แล้ว หลวงพ่ออั้นกับ หลวงพ่อเต๋เนี่ย กระบวนการผลิต คล้ายๆกันเพราะว่าทำจากศิลาแลงเช่นกัน นะครับนี่ เห็นนะ นี่ไม่ใช่เนื้อดินเผาธรรมดานะครับนี่เป็นเนื้อศิลาแลง แต่ว่ามีการ สุมไฟ ใช่ไหม มีการสุมไฟ เพราะว่าเป็นการ กระบวนการผลิตเนี่ยกระบวนการผลิตเนี่ย ที่ที่จะทำให้เพื่อนๆทำความเข้าใจว่าขอบข้างเห็นไหม ลักษณะของขอบข้างเนี่ยก็จะไม่เรียบร้อยเหมือน เหมือนแบบนี้เห็นไหม ยี่สิบห้าศตวรรษ เรียบร้อยใช่ไหมหรือแม้กระทั่งของหลวงพ่อขอมก็จะเรียบร้อยมากด้านข้างแต่กระบวนการพระทำมือที่สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่า ถ้าเป็นพระของหลวงพ่อปาน ก็จะมีลักษณะแบบนี้แหละนะ โอเคนะครับ สเต็ปต่อไปก็คือ หลวงพ่อเต๋ก็เหมือนกัน เห็นไหม อ่า หลวงพ่อเต๋เพิ่งจะ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีใช่ไหม เพื่อนๆดูดิ เนื้อดินเนี่ยยังไม่ได้ออกเป็นชั้นๆเลย ใช่ไหมซึ่งมันแตกต่างกับ ขุนแผน นะ นี่แหละคือทำให้เราได้เข้าใจว่า พระสององค์นี้เป็นพระก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับกระบวนการผลิตเขา เห็นไหมว่าการสร้างแม่พิมพ์เนี่ยมันไม่ได้เรียบร้อย หนาข้างบางข้างเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินเนื้อผงเนี่ยนะ เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วว่า จะมี องค์ประกอบที่เป็นกรวดทรายอะไรพวกนี้หรือว่าจะเป็น คราบของ ข้าวเปลือกอะไรที่เผาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแค่ สิ่งที่ทับซ้อนใช่ไหมครับเราไม่สามารถจะจำแนกว่าอันนี้เป็นตัวพิสูจน์ว่าจุดจ่ายตังนะแต่เราดูกระบวนการผลิตเราดูเนื้อหา เนื้อหาแบบนี้ ถ้าเทียบกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคแล้ว มันมัน มันไปกันได้นี่แหละครับคือวัสดุต้นแบบในการที่เราจะมาเทียบเคียง เนี่ยจัดว่าสององค์เนี้ยอยู่ในยุค เดียวกัน นะครับ อ่าแล้วถ้ามาเทียบกับองค์นี้ เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นเลยว่า สามองค์เนี้ย มันไม่เหมือนกันมันคนละยุคกัน นะครับ เอาละ